เชิญค่ะเชิญค่ะมาทำบุญร่วมกันนะคะ
ครับ
ทางนี้เลยค่ะ
โรงทาน
ช้อนจ้าช้อนจ้าแจกมาค่ะสาธุนะคะ
จุดนี้ ขนมหวาน อร่อยอร่อยนะครับโรงทานบริเวณนี้
ขอให้นะคะเชิญ
สาธุขอให้คุณพี่ได้บุญได้เจริญขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าครับ
ขอบคุณมากค่ะ สาธุ มาจ้าทานของหวานแล้วมาทาน
น่าทานมากเลยร้อนๆเลยนะครับของหวาน
มาเลยจ้า สาธุค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นของหวานนะครับโรงทานตรงนี้ก็
แข็งใสไหม
จ้า
เอาแล้วก็ไปนะย่องพี่เขาพี่เขาไลฟ์สดแล้วเราก็ไป
ตรงนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว น้ำตกร้อนๆอร่อยอร่อยอร่อย โรงทาน จากวัดป่าภูมาศ จังหวัดระยองนะครับ
อย่าเรียกอย่าเรียก
ตรงนี้ก็เป็นโอวัลตินไข่ลวกไข่หวานโกโก้ไข่ลวกอร่อยนะครับ
ผัดกะเพราโกโก้
สำหรับคนใจบุญมีบุญนะครับที่มาร่วมทำบุญวันนี้ที่วัดป่าภูมาศ จ้ามีกับข้าวอร่อยๆด้วย
กะเพราเห็ดด้วยค่ะ
ครับตรงนี้ก็มีไอศกรีมอร่อยอร่อยเฉาก๊วยอร่อยอร่อยเย็นๆ
ครับอร่อยเฉาก๊วยครับ
โรงทานที่วัดป่าภูมาศนะครับอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย น้ำหวานหวานอร่อยของกิน
นี่เกี๊ยวนี่เอาวะ
เดี๋ยวกลับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับมีอะไรมั่ง ตรงนี้ก็มีน้ำเย็นๆสดชื่นสดชื่น ตรงนี้ก็เป็นโรงทานเนื้อย่างร้อนๆอร่อยๆเลยครับ เนื้อน่าทานมากนะครับตรงนี้บริเวณ คนทำย่างเนื้อก็สวยคนหั่นเนื้อก็สวย ข้าวเหนียวหมูย่าง อร่อยอร่อยโรงทานวัดป่าภูมาศ เดี๋ยวต้องมาทานเนื้อย่างข้าวเหนียวซะละ ร้อนๆอย่างนี้อร่อยอร่อย ตรงนี้ก็เป็นกล้วยทอดอร่อยอร่อยอร่อยเลยโรงทานวัดป่าภูมาศ คนทำกล้วยทอดก็ใจบุญสวยน่ารักทุกคน